ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่มั่นใจในสินค้าของโตชิบ้า มีหลายรูป มีหลายสินค้าครับ ไมโครเวฟ หม้อหุงข้าว พัดลม ปีใหม่นี้ขอให้คุณลูกค้าที่ช่วยสนับสนุนสินค้าโตชิบ้ามีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ทำกิจการใดก็มีเจริญก้าวหน้านะครับ เฮงๆรวยๆมากๆเลยนะครับ ปังๆ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ปีสำหรับปีใหม่นี้ทำให้เราขายดีครับ จ้างพนักงานบัญชี ระดับผู้จัดการมานั่งคิดคำนวณ ว่าขาดเท่าไหร่จะถึงเป้า